เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองทำดีมาโดยตลอด แต่โชคลาภไม่เข้ามาหา เคยไหมที่ให้ใจไปเต็มร้อย แต่สิ่งที่ได้กลับว่างเปล่า หลายคนขอพรจากพระแม่ธรณี แต่รู้ไหมว่าพระองค์ไม่ได้เป็นเทพแห่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเทพแห่งการให้ มวยผมของพระแม่ธรณีคืออุทกทาน หมายถึงการให้น้ำ พระองค์ให้ชีวิตให้ความอุดมสมบูรณ์ และไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน และนี่คือหัวใจของโชคลาภที่แท้จริง การให้คือพลังงานที่สร้างการรับ บางคนคิดว่าการขอพรคือการให้โชคลาภไหลมาเอง แต่แท้จริงแล้วเราต้องเป็นเหมือนพระแม่ธรณี ที่ให้ออกไปก่อนจึงจะได้รับคืน โชคลาภก็เหมือนสายน้ำ ยิ่งเรากักเก็บมันจะยิ่งนิ่ง แต่ถ้าเราปล่อยให้มันไหล มันจะกลับมาหาเราใหม่เสมอ วันนี้คุณให้อะไรแก่โลกแล้วหรือยัง สามารถพิมพ์สาธุด้านล่าง เพื่อเป็นการส่งพลังงานแลกเปลี่ยนกันและกันได้นะครับ ขอองค์พระแม่ธรณีประทานพรให้ทุกท่านพบความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์ ดุจสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง